เขียนตามคำบอกข้อที่ 1 ขอเสนอคำว่า สาบแช่ง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วลุยเลยจ้า เฉลยคำว่าสาบแช่งนะคะ นั่นไงทำผิดกันหลายคนเลยใช่ไหม ไม่เป็นไร เราลบแก้ไขใหม่ได้ แล้วรีบจำเทคนิคสะกดคำยังไงให้ไม่พลาดนี้ไว้คำว่าสาบแช่ง สะกดด้วยปอปลาเพราะเวลาที่เราสาบแช่งใคร เราก็จะใช้ปากในการสาบแช่งนั้นจึงสะกดด้วยปอปลานั่นเอง
แดง
ส่วนคำอื่นๆที่ใช้สาบก็จะเป็นบอใบไม้นะ เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมาก ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมเพิ่งลบไปเมื่อกี้นี้ เฮ้ย แต่สามารถเขียนทับได้แล้ว เทปลบคำผิดบัมเปอร์ตราช้าง เธอจะเก่งขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยแทบไม่อยากจะเชื่อ ลบได้ทั้งสระแล้วก็วรรณยุกต์แบบปิดสนิทในครั้งเดียวไม่ต้องลบซ้ำแถมหัวเทปนะคือลื่นมาก ลบง่ายสบายชิวๆ โอ้โห ดีขนาดนี้เขียนผิดกี่คำก็แก้แบบเนียนๆได้อยู่
เทปมีหน้ากว้างให้เลือกตั้ง 3 ขนาดเลย
รู้เทคนิคดีๆแบบนี้แล้วก็ลุยคำอื่นต่อกันเลยจ้า เด็กๆคิดว่ามีข้อไหนที่ผิดกันบ้างไหม ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ อยากจะใช้เทปลบคำผิดบัมเปอร์ตราช้างอีกแล้วขอบคุณมากๆเลยนะที่มาทำให้การเขียนตามคำบอกของเราง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วทุกคนรู้กันหรือยังคะว่าเขามีแบบ
คะ ขอบ ขึ้น
refill เทปเปลี่ยนไส้ด้วยนะ